สวัสดีครับทุกคนมีเรามาอยู่ที่ร้านที่น้องเนินกระป๋องใช่ไหมครับนี่ตามนี้นะครับอ้เหโอ้ดูน้ำ เปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมงกันเนี่ยเปิดบ่ายสามถึงตีสามจ้าโอ้บ่ายสามตีสามนะคะน้เส้นให้อเยอะเลยเส้นมากมากกมีตามมาจากเผดเลยขอบคุณค่ะอมอยาถ่ายนะคะ ทำไมสั่งทำไมสั่งยังเลย,ย,ยอยูทีทีมูลงมานได้ลักม่มนี่เราได้ยัง <c oughs> นี่ได้ยังของเราได้แล <c oughs> ้วค่ะนี่เราได้มาแล้วคน,นนี้กินเด็กน้อยมากเลยนะขอ,องป้า <c oughs>